สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องมากินตำเมี่ยงหมากแคใส่ปีใส่ตะลิงปิงนำกันจ้า นี่น้ำซ่าลำข้าวก่ำจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า ไปบักนาวกินกับจ้า ยอดบักยม ยอดแค ปานมันเป็นตาแซ่บคักแท้ กะปิจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย